ทุกคนเรากำลังจะไปตามหาชาละมุนของพี่ปูนะไปรีบไปเดี๋ยวไม่ทันมีเวลา40นาทีรถไฟจะออกตามหาเดินมุ่งหน้ามาเลยนะใครมานครศรีธรรมราชต้องมาตรงนี้ใกล้กับตลาดสดเทศบาลนครศรีแล้วทุกคนจะออกจากรถไฟปั๊บเดินตรงไปเลยทุกคนนี่ฮะจะทันไหมอะ40นาทีเดินนะใช้เวลาเดินแต่เดินแป๊บเดียวเองทุกคนจะแต่มีของหนักอะทุกคนนี่วงเวียนแต่รถไฟนี่ใครไปวัดพระมหาธาตุไปทางนี้ไปศาลหลักเมืองได้เลยทุกคนเรากำลังจะมุ่งหน้าไปหาดใหญ่นะ ก็เลยกำลังจะเปลี่ยนใจแผนว่าเอ๊ะค่อยไปชาละมุนคราวหน้าดีไหมแต่แหม เดินนิดเดียวทุกคนไปอุ้ยจะทันไหมอะมันก็ไกลอยู่นะ เดินกลับมาทันไหม โอ้ชาละมุนเจ้านี้ดีมากอร่อยมาก สาขานี้นะ มานครต้องสาขานี้จ้ะทุกคนจ้ะ นะฮะ อยู่ตรง เจอตลาดสดเทศบาลนครแล้วเนี่ยอยู่ขวามือเลย แต่ถ้าเดินเลยไปใช่ไหมก็จะเป็นถนนพัฒนาการคูขวางเลี้ยวขวาไปครัวนายหนังไง แต่ถ้าเกิดว่าใคร อยากจะเช็คอินที่ชฎาก่อนชฎาแอทนครก็นั่งสองแถว15 บาทไปเอากระเป๋าเก็บก่อน มีรถไปทุ่งสงก็มีนะ ฮะ ก็จะไปเช็คอินที่ชฎาแล้วก็ออกมาชาละมุนทีหลังไง ลุ้นกันน่าจะทันอยู่หรอก ไป เพราะว่าเรามุ่งตรงไปเลย คิวรถไปชฎาแอทนครโรงแรมหรูหราน่ะนะครับก็จะเป็นคิวรถท่าศาลาทุกคนจะไปทาง global เป็นถนนอ้อมค่ายวชิราวุธนะ เรามาลุ้นกันว่า จะทันไหมอะทุกคน เลยไปหน่อยเดียวเองสองแยก ชาละมุน อวดความเป็นตัวเมืองนครที่ใกล้กับรถไฟเนาะจริงๆเมืองนครใหญ่มากจะออกไปนอกเมืองไกลเมืองกลางเมืองได้หลายจุดเลยตรงเนี้ย จะเป็นสี่แยกท่าวังแสดงว่าใกล้กับชาละมุนของพี่ปูละ นะฮะตามรอยมาได้เลยใครเที่ยวนครนะฮะอยากกินแบบว่า ชาใต้แท้ๆแต่มีเมนูอื่นด้วยนะตรงนี้เลี้ยวซ้ายไปก็จะเป็นคิวรถศาลาร้านดำกันเองจำได้ไหม ก็ไปท่าศาลาแล้วก็ลง ชฎา15 บาท ออกไปประมาณ 4-5 กิโลเองทุกคนวัดบูรณารามอยู่ข้างหน้าจ้ะ ดูสิสะพานลอยที่สวยที่สุดของประเทศ จะเป็นแบบนี้เลยหลายจุดนะไม่ใช่ที่นี่ท่าวังที่เดียวนะ ตรงนี้เรียกว่าแยกท่าวังจ้ะทุกคน เนี่ย ตรงก่อนจะถึงธนาคารกรุงเทพอะจะเป็นคิวรถแบบนี้ละ จะทันไหมนะทุกคนอย่าลุ้นกัน นี่ฮะวัดบูรณารามตรงนี้ฮะ รถสวยทุกคน ห้างสหไทยอยู่ซ้ายมือนะ เราก็จะเดินเลยไปอีกนิดหนึ่ง อุ้ยสวย ดอกแคนาทุกคนที่เขาไปทอดกิน ใส่หมูสับ แล้วก็เอาไปต้มกินกับน้ำพริก นี่ฮะลุ้นกันว่าจะตกรถไฟไหมนะครับทุกคนจริงๆโรงแรมในเมืองตรงนี้เห็นมันก็มีความธรรมชาติอยู่นะในเมืองเลยนะฮะเดินมาไม่ไกลแต่เราไม่ได้มารีวิวเพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาไม่พร้อมที่จะให้เรามา ที่จะมาถ่ายมาอะไรประมาณนี้ฮะ บางโรงแรมเขาก็เลือกไง เขาก็รังเกียจช่องเล็กๆของเราเขาบอกว่า โอ้ยังไม่พร้อมอะไรเงี้ยเขาให้อยากได้ยูทูบเบอร์ดังๆอะไรประมาณนี้แล้วเขาก็จะกลัวเรื่องค่าใช้จ่ายด้วยเราบอกว่าไม่ได้สนใจตรงนั้นเลยเรื่องค่าใช้จ่ายเราไม่ได้คิดเลยอะไรประมาณนี้แต่เขาก็ไม่เอานะเพราะว่าเขาเห็นเป็นช่องเล็กไงเห็นไหมไม่ได้ว่าอยู่ๆทำไมไม่ไปที่นั่นไม่ได้ยิงเลยช่องเรา นะครับก็ไปคาเฟ่ ร้านอาหารโรงแรมหรูหรา ดุสิตาไลริเวอร์แควร์เบรีสอร์ทเดี๋ยวนี้ฮะนครนะฮะชฎาแอทนครก็โรงแรมเลิศยิ่งใหญ่ ถูกไหม ก็ไปมาชุมพรการ์เด้นหาดใหญ่เดอะเรสนะฮะไซรีอะไรเงี้ย เชียงใหม่ลำปาง โรงแรมเลิศๆหลากหลาย นะบางโรงแรมก็ไม่ได้ขนาดใหญ่แต่คุณภาพสูงมากๆนะฮะเนี่ยกำลังลุ้นว่าจะทันไหมชาละมุน ตรง ข้างหน้าจะเป็นตลาดสดเทศบาลหาดใหญ่ตลาดสดเทศบาลนครทุกคน กำลังจะนั่งรถไฟไปหาดใหญ่นะฮะก็เลยพูดถึง นะครับ นี่เขามีความเป็นอาหารเช้าหลายร้านอยู่นะตรงนี้ทุกคน รีบหน่อยนี่ไงตลาดสดถึงแล้ว นี่ไงเลยเดินเดินเห็นไหมไม่ไกลแต่เรานึกว่าไกลตลอดเลยเพราะถ้าเกิดเดินทะลุไปก็จะเป็นถนนพัฒนาการคูขวางไปครัวในหนัง ย้ำอีกทีหนึ่งช่องเราแม้จะเป็นช่องเล็กๆ2ช่องเนาะ แต่ก็มีโฆษณาเข้าเป็นร้อยๆตัวอันนี้คือความภูมิใจว่าแสดงว่าช่องของเรามาถูกทางถูกปะให้ได้ลุ้นว่าฟ้าดินจะให้ไปเจออะไรดีๆนั่นไง ชาละมุนแล้วนี่คือตลาดสดเทศบาลนครศรีทุกคนจ๋า ถึงแล้ว นะครับเห็นไหมไม่ไกลเนี่ยรถไฟเห็นไหมนั่นหลังคา หน้าสถานีรถไฟส้มๆนี่ฮะ บรรยากาศตลาดสดเทศบาลนครศรีธรรมราชเมือง ศาสตร์เมืองศิลป์ ครบกุ้งปูปลาพระธาตุทองคำชื่นฉ่ำธรรมชาติและธาตุอุดมเครื่องถมสามกษัตริย์นี่ฮะ ชาละมุนสาขาคูขวางหนึ่งเดียวเท่านั้น นี่จ้า แม่บรรยากาศรถไฟ เราก็นึกว่าไกล ถึงแล้วจ้าทุกคน ทุกคนตลาดสดเทศบาลนครศรียิ่งใหญ่อลังการพร้อมกับมีชาละมุนสาขาคูขวางหนึ่งเดียว ทุกคนจากที่มานครทีไรเราจะต้องไม่พลาดแวะที่นี่ค่ะเพราะใกล้กับรถไฟด้วยแล้วก็มีเวลาชิลๆนะฮะน่ารักมากว่าจะไม่มาไม่ทันแล้วนะกลัวรถไฟจะตกเพราะว่าหาดใหญ่เราจะไปหาดใหญ่ไง 10:20รถไฟออก
แต่ก็ยัง
ใช่เพราะชาละมุนสาขานี้นะ มาสาขานี้เท่านั้นฮะอ๋อนี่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 กันเองแม่ค้าแบบน่ารักมาก เราเกือบจะเรียกว่าอ๋อลืมไปแล้วนะ เพราะไม่ได้มานครศรีธรรมราชทุกวันไงถูกไหม <laughs> ทุกวันจ้าปีละหน2 ปีหน หรือว่า3 ปี2หนอะไรเงี้ย แต่ก็จะไม่ลืมชาละมุนของพี่ปูแน่นอนน่ารักเขากันเองด้วย แล้วเขาปรุงรสชาติแบบถูกใจชาวโลกกลมกล่อมกำลังดี